สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันพงษ์ชมพูบานฉ่ำนะคะ วันนี้ค้นครัวเจ๊พวงจะพามาทำแกงส้ม ปลาทูนะคะกับสับปะรดค่ะ เดี๋ยวขั้นแรกเรามาปาดสับปะรดวันนี้เราไม่ตำเครื่องนะคะ เราตำเครื่องสำเร็จมาแล้ว เครื่องแกงส้มก็จะมีแค่พริกไทย พริกแล้วก็กระเทียมแล้วก็เกลือเท่านั้นเองค่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาปาด เราไม่หั่นนะ เราใช้ปาดนะ เราปาด ไม่ต้องให้บางมาก ไม่ให้หนามากนะคะ ปาดไป สมัยเด็กๆอีฉันชอบนะ ขอแม่กินแกนมัน ไม่ต้องเอาอันนี้ ปาดพอประมาณใส่ไม่ต้องเยอะมาก นี้ใส่ปลาทู4ตัวนะ ซื้อปลาทูตัวใหญ่ๆมาเลยนะคะ ปาด แค่นี้พอ แล้วเดี๋ยวเรามาสับ ปลาทูนี่ล้างไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ สี่ตัวพอ ไม่ต้องบ้องนะ เดี๋ยวเนื้อเขายุ่ย เราตัดแค่2ท่อนพอ ได้ประมาณนี้นะปลาทู แล้วก็สับปะรด เดี๋ยวเรามาแกงกันค่ะ เปิดไฟค่ะ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ เอาพอประมาณนะ ประมาณนี้พอแล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไป นี่นะพริกแกงใส่หมดเลย ประมาณ2ช้อนนะ บีให้เข้ากันก่อน ใส่กะปิ กะปินะเป็นกะปิอย่างดีนะ ใส่สักช้อนหนึ่ง บีให้เข้ากัน เดี๋ยวรอเขาเดือดสักครู่หนึ่งนะคะ หลังจากน้ำแกงเดือดนะเราก็ใส่สับปะรดลงไป ใส่สับปะรดลงไปเลยค่ะ เริ่มหอมแล้วค่ะใส่สับปะรดลงไปแล้วนะ นี่ รู้สึกน้ำแกงจะน้อยไปเราเติมน้ำลงไปได้นะเพราะเรายังไม่ได้ปรุงรส เดี๋ยวเรา รอเดือดแล้วเดี๋ยวเราใส่ปลาลงไปต้องให้เดือดพล่านนะปลาถ้าเกิดเดี๋ยวเขาไม่เดือดพล่านนะปลามันจะคาวนะ นี่เขาเริ่มเดือดแล้ว นี่ลึกเครื่องแกงวันนี้ถึงจะเป็นเครื่องที่เราไม่ได้ตำเองนะแต่เครื่องแกงมาสดๆสั่งมาจากใต้ดูสิมันไม่เป็นฟองเลยนะถ้าเกิดดูเก่าๆเนี่ยมันจะเป็นฟอง อันนี้พี่สาวดิฉันส่งมาให้ค่ะ นี่ แกงสับปะรดกับปลาทูนะ ในเนื้อสับปะรดเนี่ยมันจะมีรสหวานอยู่ เราเดี๋ยวหลังจากใส่ปลาก่อนแล้วเราค่อยชิมก่อนแล้วค่อยๆเติม ค่อยปรุงรสนะคะ หลังจากเดือดนะเดี๋ยวเราใส่ปลาลงไปนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย
ปลาอะไรครับ
ปลาทูค่ะ
ปลาทูกี่ตัว
ไซส์ใหญ่เลยนะ4ตัวพอวันนี้อยู่กัน 3คนกินกัน4ตัวพอค่ะ
อ้าว แล้วปลาทูก็ต้องสองสิฮะทำไมถึงใส่สี่อะครับ
โอ้ปลาทู4โอ้ย2 2คูณ2ก็4นี่
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อคิดได้
หรือว่าแม่เรียกแกผิดเนาะ
คิดได้นะเราน่ะ
คิด
เออ
2คูณ2ก็4เวลา
จะ ยอม ยอมแพ้ วันนี้แต่งตัวสวยนะ
สวยไหม
สวยครับ แต่รู้สึกว่าคุณแม่นี่
อวบใช่ไหม
ไม่ได้อวบอะท้องทุกวันเลยนะฮะช่วงนี้
ไม่มีสามีจะท้องได้ไงล่ะ
อะไรนะ
หายังไม่ได้เลยสามีเนี่ยไม่มีใครจีบเลยพอเข้าเลข5เนี่ยคุณขาเลขดิฉันย้ำเลยนะคะอย่าอยู่ให้ถึงเลข4ค่ะ
เหรอ เอาทำไมฮะตายก่อน
ไม่ใช่ค่ะเพราะเดี๋ยวหาผัวไม่ได้
อ๋อ อ๋อคิดว่าคิดว่าคิดว่าอย่าให้อยู่ถึงเลขสี่อ๋อให้ตายก่อนใช่ไหมครับ อ๋อ
พอเรียกเข้าเลข5เนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยค่ะยิ่งหาไม่ได้เลยค่ะ
ไม่เป็นไรฮะใช้ชีวิตคลองโสดดีสุดครับผมเชื่อผม
เราใส่นี่นะสำหรับคนขี้เกียจนะใส่ ส้มแขกลงไป เราไม่ต้องใส่มะนาวมาก
แล้วถ้าไม่ แล้วถ้าไม่ขี้เกียจนะฮะ
ถ้าขี้เกียจก็คั้นมะขามเปียกคั้นมะนาวใส่ลงไป
อ๋อ อันไหนจะดีกว่ากันครับ
ถ้าเราใส่มะนาวมะขามเปียกเนี่ยมันจะมีรสหวานแต่ว่าอันเนี้ยสับปะรดมันจะมีรสหวานอยู่แล้ว ถ้าน้ำขามเปียกมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือ
อืม
จะทำให้น้ำแกงเราดำ สีจะไม่สวยเราควรจะใช้น้ำมะนาวแต่ดิฉันชอบใส่มะขามแขกนะ
อืม ทำไมถึงชอบใช้มะขามแขก
มันดูกลมกล่อมดี
แล้วแขกมากี่คนนะ
แขกก็รอ
ครับผม
เรื่อยๆค่ะ
อ๋อ แต่ยังหาผัวไม่ได้
เลือกรอ
ใช่ไหมฮะแขกมาเรื่อยๆแต่หาผัวได้ยังครับ
ใช่ค่ะยังหาไม่ได้ ลองขอลองชิมดูก่อน ยังไม่ถึงอะไรเลย
ยังไม่ถึงอะไรเลย
ยังไม่ถึงฝั่งค่ะ
อ๋อ
ต้องเติมเกลือสักเล็กน้อย นี่นะเติมเกลือลงไปหน่อยมัน ไม่ต้องมากนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาล เราค่อยๆเติมก่อนนะคะอย่าพึ่ง เดี๋ยวรสชาติ ประมาณนี้ก่อน
น้ำปลานี่ใช่ปลาทูป่ะฮะหรือใช่ปลาอะไรฮะ
ปลาทูค่ะ
อ๋อน้ำปลาปลาทู
ดูให้เขาเข้ากัน กลิ่นของสับปะรดจะโชยมาเนี่ยรอให้เนื้อปลาสุกนี่เนื้อปลาเริ่มสุกแล้ว ขอเติมอีกหน่อย ยังไม่ได้
อันนั้นไม่หน่อยฮะอันนั้นเยอะนะฮะ
เปรี้ยวยังไม่ได้ เดี๋ยวรอสักครู่นะให้เขาเดือดแล้วเนื้อปลาสุกแล้วก็ได้แล้วล่ะ รสชาติเผ็ด จะออกเผ็ดหวาน แล้วก็ เค็มเล็กน้อยแล้วก็เปรี้ยว ทำไมเขาเรียกแกงส้มเพราะแกงส้มเนี่ยจะมีรสเปรี้ยวนำนะคะเขาถึงเรียกแกงส้มคนทางใต้ก็จะเรียกแกงส้มค่ะ จะเอาอะไรมาแกงก็ได้แล้วแต่ใครอยากทานแบบไหนอันนี้วันนี้เราใช้สับปะรดในการแกงนะคะกับปลาอะไรก็ได้จริงๆนะไม่จำเป็นต้องเป็นปลาทูนะ นี่เนื้อปลานะ เนื้อปลา อันนี้สับปะรด ดูเนื้อฉ่ำๆเลยนะ นี่เขาได้แล้วนะเราก็ตักเสิร์ฟเลยค่ะ ร้อนมากแซ่บ หายร้อยได้แรงออกผีบ่าวเออหายร้อย สำหรับวันนี้แกงส้มปลาทูกับสับปะรดนะ ใครอยากไปทำทานกันได้นะคะ ไม่ยากเลยแค่มีเครื่องแกงเราซื้อมาก็ได้ค่ะเครื่องแกงแล้วก็ปลาทูสับปะรดแล้วก็ปรุงรสเปรี้ยวน้ำตาลแค่นั้นเอง ถ้าใครชอบ ฝากกดไลค์กดติดตามดิฉันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ